ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้จะให้ดูระบบ การล็อกห้องแล้วตัดไฟนะครับ
พักที่ <coughs> พักที่
มาดูกันว่าเป็นยังไงคือถ้าเราปิดประตู
โรงแรมนะครับจริงๆไม่ใช่โรงแรมเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็แบ่งให้เช่ารายวันด้วย
ล็อกห้องไฟจะถูกตัดทันที
อันนี้ก็จะอยู่ใกล้สถานี รถไฟตรังนะฮะ สี่ร้อยสามสิบ บาท จริงๆผมก็ว่าก็ยังแพงไปนิดนึง ตรงนู้นเนี่ยสถานีรถไฟตรัง มีเน็ตก็ ช้าไปหน่อยนึง ครับ ห้องน้ำนะฮะ ก็เวลาเดินทางถ้าไม่มีคนมาหารค่าใช้จ่ายด้วยก็ จะดูสูงเลยครับ เดี๋ยวผม ที่นี่เขามีระบบอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า ถ้าล็อกกุญแจห้องแล้วฮะล็อกกุญแจห้องแล้วไฟเนี่ย จะดับทันทีนะฮะ ก็คือเวลาล็อกถ้าอยู่ในห้องเนี่ยต้องลงกลอนไว้เนี่ยครับ ลงกลอนนี้ไม่เป็นไร แต่ ถ้าเกิดล็อกตรงนี้เนี่ยไฟจะดับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือเขา ทำไว้ให้เหมือนกับว่าพอออกจากห้องปุ๊บแล้วเราก็ต้อง ไฟมันก็จะตัดโดยอัตโนมัตินะฮะ นะครับ นี่ครับ ดับเรียบร้อย ทุกอย่างอยู่ในความมืดนะครับ เอาครับอีกที เอาละครับ เปิดไฟแล้ว นี่ครับ ล็อก ดับครับ อืม